เอาง่ายๆนะคะข้อมูลจากกรมการปกครองในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิต สี่หมื่น กว่ารายนะคะแต่ว่ามีเด็กเกิด สองหมื่นเก้าพัน คนเพราะฉะนั้นเด็กเกิดจะน้อยกว่านะคะในเมื่อเราคิดว่าเด็กเกิดน้อยแล้วก็ควรที่จะเลี้ยงให้มีคุณภาพซึ่งการเลี้ยงเริ่มต้นเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพก็คือเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นั่นเองนะคะ ประโยชน์ของนมแม่ต่อตัวแม่นะคะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็จะช่วยทำให้น้ำหนักคุณแม่ลดลงได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะมีการใช้พลังงานในการผลิตน้ำนมเนาะคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างต่อเนื่องนะคะทำให้มีผลดีกับสุขภาพของแม่ด้วยนะคะเพราะว่าจะป้องกันการเกิดโรคอย่างเช่นโรคมะเร็งเต้านมนะคะมะเร็งรังไข่เป็นต้นนะคะรวมถึงจะช่วยลดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาวะน้ำหนักเกินในขณะตั้งครรภ์นะคะช่วยลดภาวะซึมเศร้าในคุณแม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าการเลี้ยงลูกในนมแม่เนี่ยก็จะตุ้นการ
ค่ะ ค่ะ
หลั่งฮอร์โมนที่เราเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรักนะคะหรือออกซิโตซินนั่นเองนะคะ ส่วนในประโยชน์ต่อลูกนะคะน้ำนมแม่คือวัคซีนหยดแรกในชีวิตของทารกเพราะว่าในช่วงแรกๆน้ำนมแม่เนี่ยชาวบ้านนะคะเขาจะใช้คำว่าน้ำนมเหลืองนะคะหรือหัวน้ำนมที่เรียกว่าคอลอสตรัมนะคะตรงนี้นะเรียกว่าเป็นยอดอาหารชั้นเลิศเพราะว่าเป็นน้ำนมที่มีความเข้มข้นสูงของภูมิต้านทานนะคะน้ำนมแม่ก็จะย่อยง่ายค่ะประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็จะย่อยหมดแล้วแล้วก็ลดอัตราการตายของเด็กแรกเกิดด้วยนะคะฟันไม่เหลืองนั่นเองนะคะพัฒนาการเกี่ยวกับการพูดหรือการกลืนดีขึ้นเพราะว่าเด็กก็จะใช้กล้ามเนื้อรอบปากเนี่ยในการดูดกลืนนะคะแล้วก็ลดปัญหาอ้วนในเด็กได้ด้วยนะคะแม่สามารถที่จะผลิตภูมิต้านทานให้ลูกในบริบทที่เหมาะสมกับลูกอย่างเช่นแม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไปสัมผัสเชื้อโรคอะไรรอบๆตัวแม่แม่ก็จะสร้างภูมิต้านทานตัวนั้นถ่ายทอดไปให้ลูกเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นลักษณะที่นมแม่ก็ควรจะคู่กับลูกคนใดคนหนึ่งคือคู่กันเลยนะคะ ไอ คิว เขาดีอยู่แล้วตามพันธุกรรมแล้วมาได้รับอาหารที่ดีคือนมแม่ก็จะทำให้ ไอ คิว เด็กเพิ่มขึ้นไปได้อีกเด็กที่กินนมแม่เนี่ย ก็จะมีอารมณ์สังคมที่ดีเพราะว่าในขณะที่แม่ให้นมลูกนะคะแม่ก็จะสัมผัสโอบกอดพูดคุยกับลูกนะคะลูกก็จะสบตาแม่มือก็จะจับที่เต้านมแม่นะคะแล้วก็ประสานความสัมพันธ์ที่ดีนอกจากมีประโยชน์ต่อแม่ต่อลูกแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อประเทศชาติด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเด็กมีสุขภาพดีปุ๊บประเทศชาติก็จะมีบุคลากรที่มีคุณภาพนมแม่เนี่ยมีภูมิต้านทานใช่ไหมคะก็จะลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลการนอนโรงพยาบาลการรักโลกนะคะเพราะว่าถ้ากินนมแม่เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเนาะในการต้มน้ำหรือในการทำเตรียมอุปกรณ์อะไรทุกอย่างรวมทั้งเศษวัสดุที่เป็นบรรจุภัณฑ์ของนมผสมที่จะมาใช้ในการเลี้ยงลูกด้วยอะค่ะ